มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยและสนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที
ของเยอะแยะหน้าตาคุ้นๆ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าอันนี้คืออะไร
กระทะ
อันนี้ล่ะ
รถของเล่น
ฮ่าเพื่อนๆตอบได้เพราะเห็นแล้วเคยรู้จักมันใช่ไหม เฮ้ยแต่ถ้าว่าเรามองไม่เห็นล่ะจะรู้ไหมนะว่าอันไหนคืออะไร เป็นกลมๆใหญ่ๆนิ่มนิดเดียวอ่ะมันมีสี่เหลี่ยมเหลี่ยมอันเล็กๆล้อมรอบมัน ลูกบอล ลูกบอล มันเป็นแบบว่าเป็น แบบวงกลมแล้วมีอันยาวๆหม้อ ใช่ <laughs> เก่งมากเลยทุกคน เอ๊ะทำไมนะแค่จับจับสัมผัสดูเราถึงได้รู้ว่ามันคืออะไร อ่าจริงด้วยเพราะว่าเราเคยเห็นของพวกนี้มาแล้ว แล้วเราก็เคยจับสัมผัสแล้ว เราจะจำภาพและความรู้สึกเอาไว้ในสมอง ที่มือของเรามีจุดรับสัมผัสทั้งห้านิ้วเลยนี่นา เพราะเราได้จับสิ่งนั้นอีกครั้ง ก็จะทำให้เรารู้ได้ว่าของชิ้นนั้นหน้าตาแบบไหนด้วยมือของเรา ขอแค่เคยเห็นและได้ลองสัมผัส เราก็ตอบได้แล้วว่าของชิ้นนั้นคืออะไร เจ๋งไปเลยนะทุกคน สองมือของเราช่วยจับสัมผัสได้ดี เท้าของเราก็ทำได้เหมือนกันนะ ถ้ามองไม่เห็นแล้วใช้เท้าสัมผัสจะยังจับได้กันอยู่ไหมนะ
เหยียบนี่
น้ำแข็ง แข็ง เย็น เหยียบไปเลย
อะไร มันนุ่มๆ เป็นทราย เออ เม็ดเม็ด
ฟองน้ำแม่
เล็กเล็กอะ
มันเรียบมาก ฟองน้ำมันนุ่ม เรามาลุ้นกันจะได้หยิบมันไหน ใครจับได้การ์ดสีอะไร ก็เหยียบลงในกระบะสีเดียวกับการ์ด
สีชมพูกับสีฟ้า
แอบได้สีขาวแล้วสีชมพู
มันเรียบเรียบ มันเรียบเรียบมันเป็นเม็ดเม็ด
ขาช้ามาก มันมีเหลี่ยมๆชี้ๆออกมาด้วย
มันแข็งมันเป็นก้อน มันเย็นเย็น
มือและเท้า ตัวช่วยแสนวิเศษของเรา แค่สัมผัสก็ตอบได้แล้ว เยี่ยมไปเลยเนาะ
หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์แผ่นสติกเกอร์ กันยุงสุดเจ๋ง เวลาเราออกไปเล่นตอนกลางคืน เราก็แค่ติดสติกเกอร์นี้ เอาไว้บนเสื้อ แค่นี้ยุงก็ไม่กัดเราเลยค่ะ เยี่ยมไปเลย
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทาง รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ